กับน้องแพรกะ มา เหมือนเดิม ทบทวนบทเรียนอีกนะคะ หลังจากที่น้องแพรบ่ได้เขียนมาหลายมื้อ เพราะว่าแม่บ่อยู่นะคะมื้อนี้ก็เลยจัดการไปเขียนจักสองหน้าค่ะ ขึ้นได้จักสิบนาทีก็พอนะคะ อ้าว ไม่กินน้ำใส่
เอายางลบมาไหน
ยางลบเหรอ อยู่ตรงไหนนะ อ่ะถือกล้องถามแม่ก่อน ไปดีๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเวียนมาส่งกำลังใจให้นะคะ แล้วเป็น L เนี่ยคือตัวลอลิงแล้วลูก เขียนบ่เข้มเลยแนมบ่เห็น มันก็เข้มนะ เลยอากาศร้อนเอานะคะมื้อนี้ ฝนบ่ตกนะคะ อากาศร้อนเอาจักหน่อยหนึ่งนะคะ เขียนสวยๆหน่อยค่ะ จะอยู่
U E W L เย ลอเด ลอเย เยตะโกนฮะ ยอเอลอเย
ยอเอนอเย็น ยอเอรอเย็น เยส
ยีน
อืม
ตะโกน วอเอรอเป็นดีสอมอเอรอเป็นดมกลิ่นฟอเอรอเฟลตกเซลขายเดลถูก
เว้น เซล
อิ
เซล เซล
ดออิรอเดียวเดลหุบเขา
สวัสดีค่ะ ทั้งหาหลานดวงใจนะคะ ขอบคุณนะคะ
W เฮ้ย W
ที่มาส่งกำลังใจน้องแพรนะ
เฮ้ย W ไม่ใช่
เยล เยล
เอาเครื่องยังก่อน
สวัสดีค่ะ พี่
ก็ว่าตัวอย่างอ่ะแม่
ขอบคุณนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้พี่เพิ่นอ่านว่าเยล ยอเอรอเย
อืมตัวนี้อหย่างอ่ะ
ตัวไหน W
W
สวัสดีค่ะทั้งสิบล้านดวงใจนะคะ
E W L
ที่มาส่งกำลังใจให้น้องแพรนะคะ
S M E W L
ขอบคุณค่ะ
F
น้องแพรอ่านบ่ถึงนะคะ แม่ก็บ่รู้เหมือนกัน
E W L S E W L D E W L
ขอบคุณทุกล้านดวงใจเลยค่ะ
โอ้โอ้เธอไปถึงนม
น้องแพรไปกับง่วงนอนนะคะ กี่ทุ่มแล้วลูก เป็นหยังมื้อนี้ก็จะง่วงแล้วแท้ไปโรงเรียนเมื่อยบ่มื้อนี้ สองทุ่มแล้ว น้องแพรบ่ได้อ่านดนนะคะ เลยลืมละ ก็ต้องกลับมาเปิดเบิ่งนะคะ ว่าตัวนั้นแปลว่าหยังนะคะ
ถ้าสองตัวจำไม่ได้อยู่แล้ว
สองตัวน้องแพรว่าจำบ่ได้
มันเขามีเหรอ
ตัวใดกับตัวใดลูก
อืม D กับ W
D W มีแต่ S W
ข้ามเลยปะ
อืม แป๊บนึงข้างหลัง
จังเฮ็ดจังเฮ็ดเฮ็ดทีหลังบ่เฮ็ดเลยเขาก็จะข้ามไปก่อนแล้วเราค่อยเอาตัวแบบมันมาร่วมกันได้หลายตัว
อืม อืม สวัสดีค่ะ ทั้งสิบล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจให้น้องแพรรอบดึกนะคะ สู้ๆครับ หัดแต่น้อยนี่แหละจังสิเป็น ขอบคุณนะคะ แฟนพี่จอนมาค่ะ อ่านว่าจอนมันบ่คะ จอนหรือจอด เดี๋ยวนะที่เอากำลังใจอีกบ้านหลังหนึ่งไปส่งให้นะคะ เพราะว่าแม่นั่นอ่านบ่ออกเหมือนกัน ก็เลยอยากให้น้องแพรอ่านเป็นนะคะ ก็เลยให้น้องแพรมาหัดมือละน้อยนะคะ
นี่ป้าป๋าหรือเปล่าจำไม่ได้ S P ปอปา
ฮะ
ชอปีชอปอ อีหลีชอปอ
ปลาเหรอ
H E double L เร็วนรก B L เอ้ย B E B E double L bell กระดิ่ง T E double L tail กระบอก S H E double L shell เปลือกหอย S P
ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจให้น้องแพรนะคะ
E double L spell สะกด
ขอบคุณมากมายเลยค่ะ อืม
แล้วแหละ ครบไปแล้วมัน
ได้อีกสองนาทีมาเนี่ย
อ๋อ
ได้อีกสองนาทีค่ะ ขอบคุณทุกล้านดวงใจเลยนะคะที่มาส่งกำลังใจ
สิบสิบนาทีมันบอกอีกสองนาทีสิบนาที
ให้น้องแพรนะคะ
มามาอ่ะไปอีกนะ อืม
เปิดบ่ได้ เปิดนะ ดับเบิลอีออกเสียงเป็นสระอี
อี
ตัวตัวอีสองตัว
นี่ของโอ้ ยังก็ เออบี ตัวอืม เอ็ดนังอ่ะ ตัวยัง K N อ๋อ K N บ่มีหรอ K N ไม่ใช่ S K K N นั่นหนู
ขอบคุณทุกล้านดวงใจเลยนะคะ ที่มาส่ง กำลัง
B double E เท่ากับ bee ผึ้ง
K
K N double E knee หัวเข่า S double E เห็น
C
นะ
C
เอา C เห็น T R double E
Tree
tree ต้นไม้
โอเคค่ะ ปิดไลน์นำ
มื้อนี้น้องแพรวาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกเลิฟมากมายเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ผมขอจอง